คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจใช้คำที่ไม่สุภาพ ควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุกและความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม Balloon Channel ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะผมช่อง Balloon Channel นะคะ คือวันนี้นะคะ น้องบอลลูนนะคะก็จะได้ทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะเออ คือวันนี้นะคะน้องบอลลูนนะคะก็จะมีส้มตำนะคะ ส้มตำมาม่าลวกเส้นมาม่านะคะ หมูยอปลาหมึกผักบุ้งนะคะ แล้วก็แตงกวาสด ผักบุ้งสด ถั่วสดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกัน อร่อยไหมตำเองนะคะ หมูยอค่ะ อืม ปลาหมึกได้เห็นปลาหมึกไหม โอเค ปลาหมึก ถั่ว มันจะไม่เผ็ดมากนะคะท่านผู้ชม รสอ่ะ รสมากอ่ะเนี่ยดู พริกตำไม่ละเอียดนะคะพริกตำไม่ละเอียด อันนี้เผ็ด ผักบุ้งค่ะ จะเห็นคุณหัวหน้าก็ให้เห็นอาหารด้วยนะคะ เผ็ดนะกินพริกเมื่อกี้เขาพริกมันเผ็ดมากนะคะ ดูค่ะครับพี่สอน จากหลังปังมากค่ะ อร่อยอ่ะ ปลาหมึกหมูยอดู อืมดูปลาหางต่อค่ะ อืม ดูดู แตงกวา แตงกวา อืมหวานมากกรอบ อร่อยนะคะ อร่อยมาก อืมรส เยอะมาก เยอะมากท่านผู้ชม น้ำน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะจ๊ะ มีปลาหมึกด้วยเห็นไหมเห็นปลาหมึกไหม อือ อือ น้ำมัน ดอก ห้ามอ่านในห้องนะคะยังมาอีกเนี่ย อืม อร่อยมากท่านผู้ชม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คืออร่อยมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม ไอ จี บอลลูนและเฟซด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ยพี่เข้าตา แล้วก็เพจด้วยนะคะ โอเคค่ะ พี่เข้าตาทุกคน คือเหงือกก็เยอะอ่ะ อะอะไรนะ มาค่ะ ต้องกวางกรอบมาก ไม่รู้จักส่วนเลย นะคะ อือหือ อร่อยนะ น้ำย้อยนะคะ ดูพริกติดด้วยตามละเอียดนะ ถั่ว จังพริกเผ็ดนะเอาดีๆ อร่อยมากเลยอ่ะ ปลาหมึก ผักบุ้งค่ะ ส้มตำปลาหมึกเห็นไหมปลาหมึก หมูยอ มีพริกติดไว้ไว้หลุดละ ผักบุ้งจ้ะ อืม อืม อร่อยมากปลาหมึกพริกรวมกัน อืม อืมคำนี้ก็มาหมูยอปลาหมึกใช่ไหม คำสุดท้ายค่ะ เผ็ดขึ้นฟ้าเผ็ดขึ้นฟ้าค่ะ เผ็ดขึ้นฟ้าเลย ว้ายตอนนี้อยู่บนฟ้าแล้วเหรอ หุยอยู่บนฟ้าแล้ว <laughs> อยู่บนฟ้ากินน้ำเย็นๆก่อน นี่นะกินน้ำก่อนเราจะอยู่บนฟ้า อยู่บนฟ้าเลยฉันลองกรีดเลย ฉันลองกรีดเลย อ่ะโอเค โอ้ย โอ้ย กระเทยเผลอเลย อยู่บนฟ้าฉันลองกินเลย เลิศนะสิบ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 จ้ะ อือหือ เผ็ดมากเอาดีๆมะม่วงค่ะต่อด้วยมะม่วง พริกหวานจ้ะมะม่วงนี้เป็นมะม่วงแช่อิ่มลองค่ะหวานไหม หืม หืมหวานกรอบเอาดีๆ คลิปนี้ก็แบบจะเรียนเรียวหน่อยนะ อืม หวานกรอบมากเลยอ่ะ อืมไม่ต้องจิ้มก็อร่อย ต้องจิ้มสักนิดนึง มันต้องสังเกตคิวนะคะไม่เท่ากันจ้ะ ไม่อร่อยอ่ะ อืม เยอะ อ่ะ อืม ทำมันมาอร่อยอายุนมโต๊ะกระทะค่ะ เลิศนะ อันนี้ลองแบบที่แบบยังไม่ได้แบบเชื่อมนะคะ มีแบบมีเปลือกในตัวแล้ว อืมเหนียว มันอร่อยคนละแบบอะ กินน้ำไปด้วยคอยดูนะ เปิดบ้า เลิศนะอะไร อืมอร่อยมาก มันเป็นมะม่วงแก้วอะค่ะทุกคน เขาเอามาดอง ใช่ไหม โอเคใช่ค่ะ อร่อย คือเขามาดองเป็นโอ่งใช่ไหมคะ เออแบบมะม่วงเป็นลูกๆอะค่ะเป็นโอ่งน้องมาใส่ ไผ่โอ่งดองไว้กี่วันเราไม่รู้นะ เนาะโอเค อร่อยอะ เปลือก อร่อย แสงเยอะ ตรงนี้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  ปกติยำนะคะ ภายหนึ่งตัว สองสามสี่ตัว ปกติดำปีเลยนะเอาดีๆคือแสงแต่ขับฝั่งนี้ไงลืมไป ไปละนำ เอาลองปิดไฟ เห็นไหม โอเค อ่ะ หมดแล้วค่ะ เอิ่มมาก เอิ่มมากค่ะทุกคน อ๋อ ทั้งส้มตำ ส้มตำดวด ผัก มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงดอง เลิศมาก ปากเบิร์นค่ะเลิศสิบสิบสิบไปค่ะ ตำเองต้องอร่อยเองเนาะ ทุเรศนะคะทุกคน เหมือนอีเหมือน อี พี ที่แล้วเลยที่กินส้มตำไก่ย่างขนุนอะไรอะ อ่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ มาค่ะละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องบอลลูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้นะคะ น้องบอลลูนก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามเฟซและ ไอ จี ตรงนี้ด้วยนะคะ ติดตามเพจด้วยนะคะ inbox มาบอกได้นะคะ วันนี้น้องบอลลูนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เพจอะไรดี